เอาละครับ ก่อนที่จะไปดู tier list กันมาอัปเดตข่าวก่อนเนาะก็ตอนนี้นะครับทางตัวแฟนตัวเกมเนี่ยได้อัปเดตข่าวออกมาแล้วนะครับว่า ทัตสึมากินะครับหรือตัวละคร patch หน้านะครับจะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ตรงกับวันที่ 4 กุมภาเนาะนะครับหลังจากการอัปเดตนะครับ ก็น้องจะเข้ามา ถ้าเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวเต็มให้เนาะยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับและยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู tier list ใหม่กันเลยดีกว่าครับผม
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLENG GiMiNG นะครับ
เอาละครับเพราะว่าผม RLeng GiMiNG นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man World นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดต tier list ใหม่นะครับ ให้กับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าปัจจุบัน tier list ที่เราใช้อยู่นะครับ มันเป็น tier list ตั้งแต่ closed beta แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เกมมันเปิดนะครับ เป็นแบบ global แล้วก็เปิดจริงแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครบางตัวใน closed beta ก็ไม่มา แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาในตอนเปิดจริงด้วยนะครับ ที่ตอน closed beta ไม่มีแล้วไม่ได้อยู่ใน tier list นะครับ วันนี้เราก็เลยมาอัปเดต tier list กันนะครับ ซึ่งบางตัวละครผมก็อัพจาก A ขึ้นไป S ก็มีเหมือนกันเนาะอ่ะเรามาดูเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวดูในนี้แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูในเกมด้วยนะครับ ว่าพามาดู skill นะครับของแต่ละตัวแบบว่าสรุปแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวเป็นยังไงเนาะนะไปงั้นไปดูตรงหน้า tier list ก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ tier list ที่ผมจัดมานะครับ อันนี้เราอ้างอิงจากความเก่งแล้วก็การใช้งานด้วยนะครับ ว่ามันง่ายมันยากยังไงด้วยเนาะนะครับโอเค มาอันดับแรกนะครับ tier S เนาะผมก็ขอจัดเป็นนะครับไซตามะเหมือนเดิมนะอันดับ1นะครับทำไมถึงเป็นไซตามะนะครับ เพราะว่าไซตามะเนี่ยเป็นตัว damage ตัวระยะใกล้เนาะนะครับเป็นตัว damage นะครับแล้วก็โจมตีระยะใกล้ พร้อมกับมี skill combo ที่แบบว่าเน้นการกดหลบแล้วก็โจมตีหลบแล้วก็โจมตี ซึ่งเวลาเราเล่นในเกมเนี่ยครับการหลบเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะว่าศัตรูนะครับหรือบอสต่างๆเนี่ยมันจะมี skill ที่สามารถขัดจังหวะเรานะครับ แต่ว่าถ้าเรากดหลบถูกจังหวะเนาะหรือมีการใช้ skill หลบเยอะๆเนี่ยนะครับหรือเราหลบเยอะๆแล้วโจมตีได้เนี่ยมันยิ่งดีเนาะเพราะทำให้เราไม่โดน damage โดนไม่ขัด skill ไม่ขัด combo นะครับไซตามะชุดนอนก็เลยเป็นตัว rank S อันดับ1นะครับต้องอ้างอิงก่อนว่า อันเนี้ยเอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากการที่ผมไปดูมาหาข้อมูลรวมถึงที่เล่นเองด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นแตกต่างไงก็สามารถแชร์เข้ามาได้เนาะนะครับ ก็อันนี้เป็น มาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ <laughs> ในมุมมองของผมนะอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้อันดับ1นะ แล้วก็อันดับ2นะครับ ผมขอให้เป็นฟุบุกิครับทำไมครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยฟูบุกิเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัว damage ที่แรงมากๆนะครับแล้วก็มี skill ที่แบบว่า combo ได้สนุกและต่อเนื่องนะครับก็ตัวน้องเนี่ยสามารถกด combo skill ได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละท่านด้วยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆมันอาจจะดูยากนะครับแต่ว่าในการกด combo เนี่ยมันจะมีเทคนิคแบบว่ามีแฟลชแสงแฟลชขึ้นมาให้เรากดเนาะซึ่งมันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายพอสมควรนะครับต่างจากปู่แฟรงค์นะครับที่เป็นสายเคาน์เตอร์นะครับในการกดหลบอันนี้ผมยังรู้สึกว่ากดยากอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> นะครับโอเคอันนี้คือที่2เนาะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นโซนิกครับโซนิกเองก็เป็นตัว damage เช่นกันนะครับแต่ว่านะฮะความจริง rank S เนี่ยผมจะบอกว่าความจริงมันไม่ได้ต่างกันมากเนาะแต่ว่าโซนิกเนี่ยเป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบเอาจริงตัวแรกที่ผมเลือกที่จะเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่มาเจอฟูบุกิผมก็เลยเปลี่ยนใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัว damage ใช่ไหมแล้วก็เวลา skill นะครับเวลากดหลบเนี่ยนะครับเขาสามารถ blink ไปด้านหลังศัตรูเพื่อโจมตีต่อเนื่องเนาะทำให้แบบว่าไม่โดน skill หรือว่าไม่โดน damage ได้เลยนะครับแล้วก็เก็บเกจเอานะครับเก็บเกจสามารถเก็บเกจแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายนะครับการเก็บเกจอาจจะนานนิดนึงนะของตัวโซนิกเนาะแล้วก็นะฮะอันนี้ตัวที่3นะครับแล้วตัวที่ต่อมานะครับขอยกให้เป็นซอมบี้แมนซอมบี้แมนเนี่ยจากปกติ tier ที่ผ่านมานะครับเขาจะให้ไปอยู่ rank A กันนะฮะแต่ว่าผมนะครับขอให้ไปอยู่ rank S เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับความจริงตัวนี้เนี่ยเทียบเท่ากับเจนอสชุดดำเลยนะเพราะว่านะครับทั้งโจมตีใกล้แล้วก็โจมตีได้ตีไกลได้นะครับ skill คล้ายๆเจนอสเลยสามารถสลับสับเปลี่ยนเป็นตีใกล้กับตีไกลได้เนาะแล้วก็เป็นตัว damage เช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูในเกมด้วยแล้วก็เจนอสครับต่อมานะอันเนี้ยเป็นตัวแจกนะครับแล้วผมบอกเลยเนาะว่าถ้าใครเล่นเป็นสายฟรีเนี่ยนะครับแล้วสุ่มไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะว่าเอาตัวเนี้ยเป็นตัว main ตัวหลักได้เลยนะครับหรือว่าใครสุ่มได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเล่นตัวละครสมมติว่าสุ่มได้เมทัลไนท์อย่างเงี้ยที่เป็นตัว damage ยิงระยะไกลอย่างเงี้ยสามารถเปลี่ยนเป็นเจนอสนะครับเล่นเป็นตัว main หลักก็ได้นะเวลาเราเข้าบวกเนี่ยเราก็ตีใกล้ไปได้เลือดใกล้หมดก็ตีไกลไปนะครับเจนอสก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าครบเครื่องนะครับสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ damage แรงด้วยนะฮะคือมันสบายอ่ะเอาจริงเล่นยิงไกลไกลกว่า ฟูบุกิอีกนะครับ นะฮะผมก็เลยยกให้เป็น tier S นะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับโอเคต่อมา rank A นะครับรอบนี้ rank A น้อยกว่ารอบที่ผ่านๆมานะฮะ นะฮะแล้วก็เห็นไหมฮะ rank A เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เขาแจกฟรี3ตัวด้วยนะครับความจริงถ้าไม่ได้ดูเรื่องความสามารถนะครับแล้วเอาไปเป็นตัวหลักนะครับสมมติว่าใครสุ่มไม่ค่อยได้เนาะมีเจนอสกับอีก3ตัวเนี้ยนะครับความจริงเลือกตัวที่ เจนอสมันเป็นสีมันเป็นธาตุสีม่วงนะครับความจริงเลือกเป็นซิลเวอร์แฟงหรือว่าเจปุริปุริก็ได้นะความจริงเจปุริเป็นสายแท้งนะครับทำไมถึงบอกว่าเลือก2ตัวนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าเป็นธาตุอะไรเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นะครับ คือว่าที่บอกให้เลือกเป็นธาตุมาก่อน เพราะว่าเวลาเราเล่นใช่ไหมถ้าแต่ละคอนเทนต์มันจะมีแบบว่า ใช้ตัวละครธาตุนี้นะครับ จะชนะอะไรเงี้ยได้เปรียบนะครับ หรือว่าได้แพ้ชนะทางอะไรเงี้ย อย่างเจ๊ปุริปุริเป็นธาตุสีแดงเนาะนะครับ ส่วนซิลเวอร์แฟงรู้สึกว่าจะเป็นสีฟ้าหรือเปล่า สีเขียวเหรอนะครับซิลเวอร์แฟงเป็นสีเขียวเนาะนะครับ ก็สามารถเลือก ซิลเวอร์แฟงหรือปุริปุริก็ได้นะครับ แต่ว่าซิลเวอร์แฟงสำหรับผมรู้สึกว่าเล่นยากกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าปุริปุริน่าจะผมไม่เคยเล่นเอามายังไม่เคยเอามาเล่นเหมือนกัน แต่ดูจาก skill แล้วก็ skill ก็เล่นได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเห็นบอกเป็นตัวแท้งนะครับก็อาจจะไม่ค่อยแรงนะที่เขาจัดกันนะครับ ส่วนเมทัลไนท์นะครับ ความจริง ผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมมีไซตามะ มี ฟุบุกิ มีอะไรนะ มีโซนิกนะครับ หรือว่าใครที่มีแบบว่า มีไซตามะอยู่แล้วเนี่ย เลือกเมทัลไนท์มาก็ได้นะครับเพราะอะไรนะครับเมทัลไนท์เนี่ยเป็นตัว damage ระยะไกล เวลาลงทีม 4 ตัวเนี่ยนะครับ เอาเขามาเป็นตัวรองนะครับ เขาก็จะโจมตี damage ได้ดีมากๆเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องเอามาเป็นตัวหลัก ไม่ต้องเอามาแท้งนะครับ เพราะว่าใน 4 ทีมเนี่ยเรามีแท้งอย่างน้อยเลือกไป 2 ตัวก็สบายแล้วครับ เอาเมทัลไนท์มาก็ได้ เพราะเป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่แรงมากๆนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะยืนนิ่งเนาะนะครับ ก็คือแบบว่าไม่ได้แบบรวดเร็วฟึบฟับหลบหลีกอะไรเก่งนะครับ เพราะว่าเป็นสายโจมตีระยะไกลเน้นๆเลยนะครับผมก็เลยแนะนำนะผมเองก็อยากได้มาเหมือนกัน ถ้าครบ 7 วันผมก็จะเลือกเขานะครับผมเลือกคุณนะครับเอามาแทนเจนอสที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ <laughs> นะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วที่เหลือ rank ถัดไปเนี่ย A B กับ C เนี่ยนะครับ ความจริงก็ เขาเป็นตัวละครความจริงเนี่ย Golden Ball เนี่ยผมก็อยากเอาขึ้น A นะ แต่ว่าเขาเป็นตัวละคร SR นะครับ ผมก็เลยเอาไว้ rank นี้แหละดีแล้วนะครับ ก็เป็นตัวละครยิงไกลตัวหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าใครเล่นสายฟรีแล้วตัวละครน้อยๆ ตัวละครยิงไกลนะครับ ก็เหมาะแก่การเอาเข้าทีมไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับ น้องลิลี่เนี่ยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครเล่นสายฟรีเนี่ย หรือว่าสายตัวละครที่แบบว่า SR ไม่ได้เยอะมากในทีมนะครับ ก็ควรเอาเข้าไปด้วยนะครับ เพราะน้องเป็นตัว heal นะครับน้องมี skill เสริมเป็นตัวเป็น heal ได้เนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ยกแต่ว่าถ้าใครมีโซนิกก็ไม่ต้องก็ได้แบบโซนิกมี skill heal ด้วยเหมือนกันนะครับแต่แล้วแต่การเลือกตัว อะไรนะ Passion Arm นะครับด้วยเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็พอเล่นได้เนาะนะครับตัว SR นะครับถ้า tier list ปัจจุบันผมขออัปเดตเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู skill ในเกมกันคร่าวๆกันหน่อยดีกว่านะครับอ่ะนะครับ แบบไม่เยอะอะไรมากนะครับ นะครับดู skill play ความจริงเราสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับกดมาที่เนี่ยนะครับรูปตัวละครนะครับแล้วก็แต่ละตัว เดี๋ยวเราดูจาก เรียงลำดับไปเลยแล้วกันนะครับอันดับ1ไซตามะนะครับเราก็กดดู skill ได้นะครับเนี่ยพวกเนี้ยนะครับไซตามะเป็นตัวที่เน้นการกดหลบแล้วก็กดคลิกโจมตีหลบคลิกโจมตีหลบคลิกโจมตีนะครับ ซึ่งนั่นคือ combo ของเขานะครับรวมถึงหลบแล้วก็กดชาร์จโจมตีอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะเป็นสายแบบว่าโจมตีระยะใกล้เนาะแล้วก็เน้น combo การหลบเนาะนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายมากๆนะครับ damage แรงนะครับเพราะเขาเป็นพระเอก ไม่ <laughs> ใช่ไม่เกี่ยวนะครับคือมันเรื่องของ combo ด้วยแหละครับมันเลยเล่นง่ายนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาเป็นฟูกิเนาะที่ผมให้เป็นอันดับ2นะครับฟูกิเนี่ยออกจะ เล่นยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเล่นได้คือมันมากนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีแฟลชเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือ skill ติดตัวของเขาไม่ว่าใช้ skill อะไรหลบหลีกนี่หรือว่าอะไรก็ตามเนาะเขาจะมีแสงแฟลชแสงแฟลชเนี่ยเวลาเกิดขึ้นนะครับเรากดหลบต่ออีกทีนึงหรือว่ากด skill หรือ กด skill ไหนอีก skill หนึ่งนะครับมันจะเป็นการใช้ skill เพิ่มเป็น skill เนี่ยพลังแฟลชเนี่ยเขาเรียก skill เสริมนะครับ เสริมพลังแฟลชคือมันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะสมมติว่าโจมตีพายุไปลูกเดียวใช่ไหมปกติแต่ว่าถ้ากดตอนแฟลชมันจะ โจมตีพายุ2ลูกอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะมีความแตกต่าง อย่าง skill แรกนะครับอันนี้คือโล่ป้องกันธรรมดาเนาะแต่ถ้าเป็นแฟลชเนี่ยจะมีพายุไปด้วยโจมตีได้ด้วยอะไรประมาณนี้ฮะกดตอนแฟลชนะครับอย่างท่าเนี้ยเป็นท่า แบบว่าเข้าสู่สถานะลมนรกนะฮะ ถ้ากดไปก็เป็นนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้ากดตอนเป็นลมนรกอยู่แล้วแล้วตอนแฟลชเนี่ยนะครับ นี่จะโจมตีเป็นพายุวงกว้างอีกนะอันนี้คือตัว ฟุบุกินะครับบอกเลยว่ามันมากนะครับแล้วเป็นตัว damage ตัวหนึ่งเลยนะครับอ่ะต่อมาอันดับ2ตัวอะไรนะ โซนิกนะครับ โซนิกผมก็ชอบเหมือนกันเป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็รวดเร็วนะครับสามารถ blink ไปข้างหลังศัตรูได้โจมตีนะครับหลีกเลี่ยง damage ได้ดีนะครับ ผมชอบ skill dash เขามาก ฟึบนะฮะแล้วถ้าโจมตีนี่มันจะ blink ไปข้างหลัง มีไหม มีโชว์ปะ นะฮะ เขาเนี่ยโจมตีธรรมดาธรรมดามันจะเป็นการเก็บเกจนะเก็บเกจนะแล้วก็ใช้ถ้าเกจเต็มแล้วเนี่ยจะใช้ skill R ได้นะครับอย่างนี้เลยนะครับโจมตีแบบต่อเนื่องมากนะครับ ปุ๊บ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 แล้วระหว่างใช้เนี่ยรู้สึกว่าหลีกเลี่ยง damage ด้วยนะครับนะครับแรงพอสมควรเลยอันนี้คือตัวโซนิกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวถ้าพวกรีวิวเต็มตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ตามไปทีหลังนะครับถ้าอยากดูตัวไหนก่อนก็พิมพ์มาบอกได้นะครับว่าอยากดูตัวไหนนะครับอ่ะโซนิกแล้วตัวอะไรต่อนะ ตัว ซอมบี้แมนผมยังไม่มีนะครับแต่ว่าเราทุกคนสามารถกดมาดูได้นะ skill นะครับ นี่ skill play นะครับเขาสามารถปรับได้2แบบเลยเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยขวานคู่นะครับ ขวาน หมดขวานปืนนะครับเนี่ย โจมตีระยะใกล้แต่ถ้าเป็นปืนเนี่ยก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้โจมตีได้2แบบเลยนะครับ เนี่ยเจ๋งมากเหมือนเจนอสเลยครับ แล้วเท่ด้วยนะเฮียแกเท่มากดูดิ <laughs> อยากเล่นมากอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้คือซอมบี้แมนนี่แหละนะครับ ถ้ามีตู้ rate อยากจะกดเลยนะตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเหรียญเงินนะครับ ต่อมาเป็น เจนอส นะครับ เจนอสตอนนี้มีแค่2ร่างเนาะมี SSR SR กับ SSR นะครับตัวชุดฟ้ายังไม่มาเนาะนะครับ ที่ผมเอาไว้ ranking ไว้ข้างล่างแบบไม่ได้เอาขึ้นนะครับนั่นคือตัวที่ยังไม่มาตอน CBT นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตีใกล้ได้ตีไกลได้นะครับนี่ตีไกลนะครับ ความจริงไกลมากๆนะไกลกว่าฟุบุกิเยอะเลยฮะเป็นตัวที่เล่นสบายมากเวลาเข้าโหมดตีไกลเนี่ยนะครับตอนตีไกลก็มันเหมือนกันต่อยหมัดชุดแบบรัวๆนึกว่าอาจารย์ไซตามะนะฮะ นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าเล่นมากเนาะ นะครับสามารถสลับได้นะครับเนี่ยเขามี skill Q E ใช่ไหมนะครับแล้วก็ skill R เนี่ยเป็นการเปลี่ยนโหมดเนาะแล้วก็โจมตีไปในตัวได้เหมือนกันนะครับโจมตีได้ด้วยนะ ฮะ เวลาเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเป็นการโจมตีด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ skill อีก2อันก็จะเปลี่ยนแบบไปนะครับ คือสมมติผมกด skill Q skill E ไปแล้วใช่ แล้วถ้าผมเปลี่ยนโหมดอีก2 skill เนี้ยมันก็รีด้วยนะสามารถใช้ได้อีกรอบนึงเจ๋งมากเหมือนกันนะครับ อันนี้คือจากการที่ทดลองเล่นแล้วผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าที่ได้เล่นแล้วก็น่าจะได้ทดลองกันบ้างแล้วเนาะเพราะว่าเขาแจกฟรีนะครับโอเค rank S ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมา rank A กันหน่อยนะครับเรารีวิวแค่ rank S กับ A ก็พอเนาะนะครับมา rank S ตัวแรกเป็น Silver Fang แล้วกัน Silver Fang นี่นะครับ โหเป็นตัวละครที่ น่าจะโหดแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเล่นยากเพราะว่าผมกดหลบไม่ค่อยเก่งนะครับคือต้องอาศัยมองศัตรูอย่างเดียวเลยนะเนี่ยฟึบนะฮะมันเป็นสายเคาน์เตอร์นะครับเนี่ยต้องกด skill ตัวโจมตีหรือว่ากด skill หลบอะไรพวกนี้ไปด้วยเนาะเพื่อเป็นการเคาน์เตอร์นะครับถ้าใครลองเล่นตัวนี้แล้วมาแชร์ข้อมูลกันได้นะเพราะผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสายเคาน์เตอร์นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยเป็น skill ติดตัวที่ไว้ใช้ตอนเคาน์เตอร์นะครับ น่าจะเล่นยากพอสมควร นะ <laughs> ครับ Silver Fang นะครับต่อมาเป็นตัวอะไรตัว Metal Knight Metal Knight นะครับนี่ นะครับเป็นมีแต่ skill โจมตีระยะไกลทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย พึ่ง อันนี้ตีหมูนะตีหมูหูกว้างเหมือนกันนะ นะฮะเป็นตัว damage ตัวหนึ่งเลยนะครับผมว่าจะเอามาเข้าทีมตัวรองนะครับ นี่ระเบิดตัวหรือเปล่าเนี่ย บักนะฮะหลบหลบหลบ นะครับก็ประมาณนี้เป็นตัว damage นะครับไม่ใช่ตัวแท้งนะเห็นเป็นหุ่นยนต์นึกว่าแท้งนะครับทีแรกผมก็นึกว่าแท้งหรือเปล่าวะเหล็กทั้งตัว <laughs> นะครับอีกตัวหนึ่งปุริปุรินะครับปุริปุริ นะครับ เอาจริงผมว่าก็เป็นตัว damage ได้นะเนี่ย ดูแบบ ต่อยแบบ หนักแน่นเหมือนกันนะ นี่ ปับปับปับวิ่งชน หรือเปล่าไม่ใช่เหรออันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับมาดูพามาดู skill เฉยนะครับ ปับปับโอ้โหดูท่านี้ดิโอ้โหหัวใจขึ้นเต็มเลยอะ <laughs> นะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนแบบว่าความเห็นตัวละครไหนเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับหรือว่าอยากดูรีวิวตัวไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับ tier list ใหม่เนาะนะครับ tier list ใหม่ของเราเนี่ยเอาขึ้นก่อนนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากคิดว่าตัวนี้ควรจะไป rank นั้นตัวนั้นควรจะไป rank นี้ก็พิมพ์มาบอกกันได้เนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ stream หน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ